สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง FC ตอนเช้าครับ เช้านี้ครับบ่าวตึ๋งปทุมราชก็มีงัวครับ เป็นงัวแม่ลูกนะครับเด้อ ตัวนี้ลูกวีโก้ 2 ล้านครับวัย3 เดือนครับกับแม่สูง140ครับพี่น้องครับ แม่เพิ่งได้ลูก2โตครับ แม่ยังสดครับ โครงสร้างยังใหญ่ครับพี่น้องครับ แต่ขาดน้ำเลี้ยงแน่ครับ มีแต่ลูกดูดนมครับบ่าวตึ๋งก็บ่มีหญ้าให้เพิ่นกินครับ มีแต่ฟางครับ ก็เลยทำให้แม่หยอดแน่ครับ แม่โครงสร้างใหญ่ดีครับ แล้วก็หนังหนาครับ เชื่องครับ นิสัยเชื่องดีครับ โคมนี้ครับ เปิดไว้42,000ครับพี่น้องครับ แข้งขาเฮาก็ดีครับ แข้งขากับประกันให้ครับ15มื้อครับทกถอนครับ งัวเชื่องนิสัยดีครับน่าจัดเข้าฟาร์มครับตัวนี้ครับ เขาคอกเขาลักเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ครับ ลูกสาววีโก้2 ล้านครับ พอดีนำไปเฮ็ดเขาพี่น้องเอ้ยครับฟ้าวเอาไปเฮ็ดเขานี่ครับ พี่น้องครับ จมูกสีดำครับแม่ครับบ่ฉีกบ่แหว่งครับ กินห้ำเก่งครับ เชื่องครับ นิสัยดีครับ ลูกสาวหน้าหนาตันๆครับ ลูกสาวเพิ่นครับวีโก้2 ล้านนะครับ เด้อวัย3 เดือนครับ โปรโมชั่นครับพี่น้องครับ ถ้าซื้อนำบ่าวตึ๋งมื้อนี้ครับ แถมเฮ็ดเขาให้ฟรีครับพี่น้องครับ เฮ็ดเขาให้ฟรีเลยครับ เพราะเพิ่นพอดีเฮ็ดเขานะครับ พี่น้องครับ เฮ็ดเขาเขานี่โอ้สิสวยเลยครับงัวตัวนี้ครับ เพราะว่าเพิ่นโครงสร้างได้หนังหนาครับ หนังหนาดีครับ ลูกสาวครับ หนาแห้งครับ เป็นตาใหญ่ได้แม่อยู่ครับ เป็นตาใหญ่ได้แม่ครับตัวนี้ครับ ลูกสาวครับ โบทครบเครื่องครับงัวชุดนี้ครับ42,000ครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้100 โลครับโคมนี้ครับใครสนใจครับก็โทรหาบ่าวตึ๋งได้นะครับ เด้อลูกหนาๆอ้วนๆครับ เดี๋ยวแถมเฮ็ดเขาให้ฟรีครับพี่น้องครับทำเขาให้ฟรีครับ ลูกสาวครับ สนใจโทรมาครับพี่น้องครับโคมนี้42,000ครับลดแลกแจกแถมกันไปครับ งัวอยู่บ้านนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับอยู่กับของงัวบ่าวตึ๋งครับตัวนี้ครับนาเลี้ยงครับตัวนี้ครับ ถ้าเป็นสมัยตะกี้ก็60,000ปลายครับตัวนี้ครับ ตัวนี้เหลือ42,000ครับพี่น้องครับ ใส่ใหญ่ๆบิ๊กๆครับ สูง140ครับแม่ครับ ลำตัวยาวหนังหนาดีครับ เชื่องดีครับ โอ้โหครับพี่น้องครับ เหมาะเลยครับ เอาไปเลี้ยงครับ เขาคอกงามๆนี่โอ้โกครับ สุดยอดครับ โทรมาเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ